ครับผมต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมผมเป็นใครไปที่เปรมครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ของ เราไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะนะครับแต่ว่าก็จะ เราวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมกันนะครับ นะ เดี๋ยวรอมันเริ่มกันแป๊บหนึ่งนะ เอาลูกเล่นแบบนี้ทำไมอ่ะ เอานะครับ โอ้แล้วก็รอเวลาไปครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปไปตอน มันก็จะเริ่มแล้วกันนะครับก็จะไม่เสียเวลากันดูนะครับโอเค โอเคนะครับ ตัดมากันต่อนะครับโอเคมันก็จะเริ่มแล้วโอ้ นะครับ ไปครับ มินิเกมนี้ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ครับ นี่ครับ TNTTag นั่นเอง โอเคมินิเกมนี้ ตรงนี้เรา ก็มินิเกม TNTTag นั่นเองนะครับ ที่จะมาเซอร์ไพรส์วันนี้ ก็เล่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ รีพีที่หนึ่งนั่นก็ นะ เอาขึ้นมาที่สูงก่อนครับ เผื่อมีคนเป็น ที เอ็น ที นะครับ อ๋ออะไรวะ นี่มันขึ้นได้ไหมดูก่อน ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ ใครเป็นที่ที่ อ๋อไปนู่นละเราจะขึ้นข้างบนตรงนั้นขึ้นไม่ได้โอ้บึ้มแล้วครับ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นตรงนี้ครับ อ่า อ๋ออะไรวะ ขึ้นผิดวะ เราขึ้นผิด เราขึ้นผิดซะแล้ว โอ้ตอนนั้นเป็นทีนี้อือหือ ไม่ได้เลยอย่างนี้เบิดได้เลยเอาตรงนั้นเป็นเห็ดอะไรครับขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ครับขึ้นได้โอเค แบบไม่โหลด โอเค เก็บกับ ไอ้นี่มาทำไมบึ้มแล้วโอเคตอนนี้เรา player อยู่สิบห้าคนนะ นะครับ เราจะไม่พูด พูดมากนะโอ้โหตอนนี้ผมเป็นแล้วครับ อยู่ไม่ได้แล้ว ผมเป็นนะ ผมเป็นต้องอยู่ไม่ได้ โอเคมันเป็นมันเป็น มึงเป็นอ่ะ อ้าวแปะขึ้นแปะขึ้นกูก็แปะอ่ะ มึงแปะใช่ไหมมึงแปะใช่ไหมนี่มึงแปะ บึ้มบึ้ม โอ้อือหือ มันบึ้มใส่กูแล้ว นะครับ อือหือ มันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ ขอตัดคลิปไปแล้วกันนะครับ โอเค อัดมากันต่อนะครับ เล่นไม่ควรเล่นยาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มึงเล่นอะไรกันน่ะ โง่ โอ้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 อะไรปะเนี่ย โอเคโอเคโอเค ไปครับ player มียี่สิบสามคนครับ เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับไอ้พวกทีนี เด็ดขาด ต้องได้ที่หนึ่งไม่ได้ที่หนึ่งกูไม่เอา เอาครับ ที่สองติดที่ติดหนึ่งในห้าก็ดีครับ ดีแล้วนะครับติดหนึ่งในห้านะครับ ก็ดีละ แล้วมันจะขึ้นเขายังไง อย่าขึ้นภูเขา ขึ้นตรงนี้ ทุบเอาได้ไหม อ๋อทุบไม่ได้เลยโอเคครับมีคนบึ้มไปละ เฮ้ยมีคนแอบอยู่นี่ละ เฮ้ยพวกมึงเป็นกูไม่รู้ เฮ้ยมันเป็นว่ะ โอ้ my god my god อย่าอย่าแปะฉันนะ โอ้ยมาแปะฉันอย่ามาแปะฉัน ฉันบอกเอาหนูมาเอานินจาเต่าแต่มานี่ไอเอานี่ไปแทนไอ้เฮียเนี่ย โอเคครับมันเป็นทีนดีครับ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้บึ้มโอ้เรียบร้อย player เหลือสิบห้าคนครับนินจาเต่ามึงแป๊กกูพ่อมึงตาย ครับนินจาเต่าครับผมไม่ได้เป็นนะ เรามาแอบตรงนี้ก่อนครับ แอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ หวังว่าไม่มีใครรู้นะสวัสดีเพื่อน แอบกันครับ มีคนเป็นครับ แอบไว้ก่อนครับ บึ้มครับบึ้ม เรียบร้อย แล้ว player อยู่สิบเอ็ดคนครับผมเป็นบุตรแปะไอ้เหี้ยนี่ก่อนแล้วก็วิ่งนะ แค่เป็น ตอนนี้กลุ่มผมยังไม่เป็นครับเฮ้ยนั่นเป็นไว้ เฮ้ยมาแล้ว ตอนนั้นแปะกันอยู่นั้นนะครับ นี่ครับ ต้องติดต้องชนะให้ได้ครับติดโอ้โหบึ้มแล้ว เออคนนี้เหรอรอด ชื่อว่าอะไรอะ ชื่อว่าอะไร ฉันจะอ่านเธอนั่นแหละเธอน่ะ เอ้าเราเป็นเราเป็นเออคือ อย่าบึ้มอย่าบึ้มนะอย่าบึ้ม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 ไม่ได้ หนูบอกให้บึ้มหนูบอกให้บึ้มฉันไม่บึ้ม อย่าเพิ่งบึ้มนะอย่าเพิ่งมาแปะเราเราไม่ต้องการนายอ่ะ เราไม่ต้องการนายเราไม่ต้องการนายเราไม่ต้องการไง โอ้ นะครับนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วโอ้โหแต่ว่ามันก็รอดแต่ว่ามันก็มีคน เป็นทีนทีอยู่ใกล้กู ไม่ชอบเลยที่เป็นทีนทีอยู่ใกล้กูเนี่ย กูเกลียด เกลียดโว้ย เกลียดเกลียดเกลียด มีคนเป็นทีนทีเยอะมากครับตอนนี้ จะบึ้มแล้วไม่อย่าบึ้มโอเค เดี๋ยว player อยู่สามคนครับใครจะเป็นกันแน่นะครับต้องหา player เจอก่อน โอเค ตอนนั้นผมยังไม่เจอไอ้สามคนนั้นมันอยู่นั่นนะกด shift กันกด shift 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 กันครับ shift กัน โอเค เหลือ player อยู่สองคน เฮ้ยมันขึ้นยังไงอ่ะ โอ้ย ไปได้ไงอ่ะ เอา โกงหรือเปล่าครับเมื่อกี้คนแฮกอ่ะ งอ ผมนี่งงเลยนะ งงอ่ะครับ เมื่อกี้ผมบินมันอยู่บ้านหลังนี้แล้วมันไปได้ไง มันบินหรือเปล่ามันใช่โปรแกรมโกงอ่ะครับ อะไรอ่ะชนะเชียวนะ นะครับ งง กลับไปที่ล็อบบี้ครับ โอเคนะครับ โอ้นะครับแพ้ซะแล้ว แล้วก็จะชนะ ก็ นะครับ โอเคนะผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สวัสดี ทุยสำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับ